ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบ NYMEX อยู่ที่ 62 เหรียญต่อบาร์เรล หลายคนสงสัยว่าราคานี้ถูกหรือแพง และควรลงทุนในช่วง 3 เดือนข้างหน้าอย่างไร ลองเปรียบเทียบกับต้นทุนการผลิต จะเห็นว่าน้ำมันจากตะวันออกกลาง มีต้นทุนเพียง 10-20 เหรียญ ส่วน Shale Oil ในสหรัฐ ต้องใช้ต้นทุนประมาณ 55-65 เหรียญ ดังนั้นราคาที่ 62 เหรียญ ถือว่าอยู่ใกล้จุดคุ้มทุนของ Shale Oil เลยทีเดียว ถ้ามองในกรอบสั้น 3 เดือน ปัจจัยที่ต้องติดตามคือ OPEC Plus จะควบคุมกำลังการผลิตหรือไม่ เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวหรือชะลอตัว และค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งหรืออ่อน เราประเมินว่าใน 3 เดือนข้างหน้า ราคามีโอกาสขึ้นไปได้ที่ 68-70 เหรียญ ถ้า demand ฟื้น แต่ก็มีโอกาสอ่อนลงมาที่ 55 เหรียญ ถ้าเศรษฐกิจสะดุด ดังนั้นกลยุทธ์ที่เหมาะสมคือ เก็งกำไรในกรอบ ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวใกล้ 60 เหรียญ และขายเมื่อดีดขึ้นแถว 68-70 เหรียญ แต่อย่าลืมว่าตลาดน้ำมันมีความผันผวนสูง ต้องตั้งจุดตัดขาดทุนไว้เสมอ นี่คือมุมมองสั้นๆสำหรับนักลงทุนที่สนใจน้ำมันในระยะเวลาเพียง 3 เดือน ลงทุนต้องมีวินัย จัดการความเสี่ยงให้ดี แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ